100 วินาที Inno for Life นวัตกรรมเพื่อการใช้ชีวิต ตอน ออกแบบ Skywalk อย่างปลอดภัยกับกระจกนิรภัยลามิเนตจาก TYK Glass จุดชมวิวที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองกาญจนบุรีกับ Skywalk ตรงบริเวณท่าเรือขุนแผน ซึ่งเป็นโครงการที่ดำเนินการโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยจุดชมวิวริมแม่น้ำแควที่ชมวิวได้รอบทิศทาง เห็นบรรยากาศของย่านชุมชน และแพริมน้ำที่อยู่อีกฝั่งจากตัวเมือง กับวิวของทิวเขาและท้องฟ้า นับว่าเป็นวิวที่สวยงามน่าไปชมเลยครับ แต่การออกแบบจุดชมวิวที่ทั้งสวยและแข็งแรง โดยไม่ทำลายบรรยากาศหรือบดบังวิวรอบข้าง ก็คงหนีไม่พ้นการทำเป็น Skywalk ที่ใช้กระจกใสเพื่อให้มองเห็นวิวแบบพาโนรามาได้รอบทิศ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยระดับสูงที่ทนทาน รองรับน้ำหนักได้เยอะ และทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นอย่างเมืองไทย กระจกที่ใช้ควรเป็นนิรภัยที่มีความเหนียวแน่นและรับน้ำหนักได้ดี สำหรับโครงการนี้ได้สเปคกระจกนิรภัยลามิเนต Safety Laminated Glass ของแบรนด์ TYK Glass ที่มีความพิเศษอยู่ที่การใช้นวัตกรรมฟิล์ม SentryGlas ซึ่งเป็นฟิล์มสำหรับใช้ออกแบบกระจกนิรภัยลามิเนตที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าฟิล์ม PVB แบบที่กระจกทั่วไปใช้ ด้วยนวัตกรรมฟิล์มนี้ที่ถูกพัฒนาขึ้นจากบริษัทครัวราเลผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีพลาสติก ที่พัฒนาให้ตัวฟิล์มมีเทคโนโลยีโพลิเมอร์ไอโอโนพลาสเพิ่มความแข็งแกร่งระดับปกป้องกระจกจากภัยธรรมชาติอย่างพายุเฮอริเคนได้ จึงตอบโจทย์การออกแบบและการนำไปใช้งานในพื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยมากเป็นพิเศษ เช่น Skywalk Balustrade Skylight โดยกระจกนิรภัยลามิเนตที่มีการใช้นวัตกรรมฟิล์ม SentryGlas จาก Quara ได้รับการยอมรับในด้านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูง และถูกนำไปใช้ในงานออกแบบที่มีชื่อเสียงในระดับสากลมากมาย อาทิเช่น Grand Canyon Skywalk Apple Store Glass Staircase and Special Glass Wall Design จางเจียเจี้ย Skywalk ท่านใดสนใจกระจกนิรภัยลามิเนตที่มีฟิล์ม SentryGlas เพื่อสเปคในงานโครงการต่างๆ หรือต้องการกระจกนิรภัยที่มีความปลอดภัยขั้นสูง ติดต่อได้ที่แบรนด์ TYK Glass